เอ่อสวัสดีมิตรรัก แฟนปลามังกรทุกคนนะคะ นี่คือมุมหน้าบ้านอาจจะมุมหน้าบ้าน คนรักปลามังกร เอ่อตู้บนเป็นปลาแดงอินโดนะคะ ในตู้บนก็จะมี ปลาตะเพียน อันนี้ซื้อมาได้สักพักแล้วค่ะ ซื้อมาไซส์ปลาทู ซื้อจากฟาร์ม พี ที ฟาร์มนะคะ ที่จตุจักร อันนี้ทดลองจากฟาร์ม พี ที แล้วทดลองหลายๆฟาร์มนะคะ พี ที work สุดสำหรับบ้านนี้นะคะ เพราะว่า ปลาไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำเท่าไหร่ แล้วก็ ค่อนข้างแข็งแรง เคยซื้อมาจากฟาร์มอื่นแล้ว ไม่ถึงอาทิตย์เปื่อยตาย เราไม่ขอพูดถึงฟาร์มอื่นแล้วกันเนาะแต่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าประสบการณ์ที่เคยลองแล้ว มันไม่ค่อย จะดีเท่าไหร่ ตู้ที่สองใต้แดงนะคะ ลงมาจากฝั่ง ซ้ายมือ อันที่สองก็แดงอินโดเหมือนกันค่ะ เลี้ยง อันนี้เลี้ยงได้สักประมาณ เอ่อเกือบเกือบ แปดเก้าเดือนแล้วค่ะ ไซส์เท่ากันค่ะ ไซส์ตัวเท่าปลาทูตัวเล็กๆ แล้วก็ในตู้ก็จะมีปลาอินซีเน็ต อ่ามีปลาตะเพียนแพลตินัมคู่หนึ่งค่ะ แล้วก็มี ตะเพียนทองตัวหนึ่งมีซักเกอร์ แล้วก็ปลาหมู อ่าปลาหมูนี่ก็ ซื้อปลาหมูปลา อินซีเน็ตนี่ซื้อจากฟาร์มพีทีเหมือนกันค่ะ จากร้านพีทีเหมือนกันที่จตุจักร ตู้ฝั่งขวามือบนสุดเป็น พอดีไฟปลั๊กไฟมันเต็ม เอ่ออันนี้เป็น ปลามังกรเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้เป็นตัวแรกที่ที่ซื้อในราคาที่ ที่ตอนนั้นคิดว่ามันก็สูงสำหรับ ตอนนั้นที่อยากที่จะเล่น ซื้อมาไซส์สองพันซื้อที่ตลาดไทยค่ะ ตลาดป่าตลาดไทย เอ่อเป็นสายพันธุ์เลดบีค่ะ ตอนนั้นซื้อก็ เพราะว่าก็เริ่มศึกษาใหม่ๆ ก็เลยลองซื้อราคาที่ยังไม่แรงมาก เพื่อที่จะให้ตัวเอง มีประสบการณ์ มี ความรู้ค่อยๆศึกษาไป อันนี้คือตัวแรก อันนี้เลี้ยงน่าจะ
สามปีกลาง
ประมาณสามรู้สึกจะสี่ปีได้ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าแต่ตัวนี้ค่อนข้างดุค่ะ เลี้ยงคู่กับใครไม่ได้เลย หางเขาจะออกเหลืองๆค่ะ พอดีไฟไม่ติดก็เลยไม่ได้เห็น แล้วก็ตู้ ตู้กลางเนี่ยว่าง พ่อบ้านกำลังจองปลา
บาติก
พม่าบาติกมาค่ะ ยังยังไม่ได้ไปรับน้องมาไว้ที่บ้าน ประมาณสิ้นเดือนพ่อบ้านถึงจะนำเข้ามา ก็จะมีปลา กระแห short body แต่เป็น short body ที่แบบ ไม่ได้เป็นไอ้นั่นมาก ไม่ได้ราคาสูงมาก อันนี้ซื้อตลาดไทยค่ะ เป็น short body ที่ไม่ได้แบบเป็นเกรดที่เขาคัดขึ้นราคาสูงๆ อันนี้คู่ละห้าร้อย ซื้อที่ตลาดไทยค่ะ แล้วก็มีปลาหมู อันนี้เลี้ยงน้ำรอพม่าบาติก ตู้ล่างเป็นปลา มังกรสายพันธุ์
อาร์ ที จี อาร์ ที จี
อาร์ ที จี ค่ะ
อินโด
ทองอินโด อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งซื้อมาได้ไม่ถึง สี่เดือน อันนี้ก็ เหมือนกันค่ะ ฟาร์มเดิม พี ที ในตู้ก็จะมีอินซีเน็ต มี ตะเพียนแพลตินัม มีตะเพียนทอง แล้วก็มีปลาหมู แล้วก็มีซักเกอร์ไว้ทำความสะอาด มุมล่างสุดอีกฝั่งหนึ่งเป็น อันนี้เป็นปลาแม่น้ำ อันนี้อยู่มานานมาก น่าจะ แปดปีเก้าปีน่าจะได้ อันนี้ อันนี้พี่เขาไปตกปลามาแล้วเขาไม่ตายตั้งแต่แปดโมงก็ใส่ถุงพลาสติกไว้แล้วเขาไม่ตาย เขาก็เลย ให้ถามว่าเอาไหม เขาเห็นว่าเลี้ยงปลาเขาก็เลยก็เลยเอามาเลี้ยง ตอนเอามาเลี้ยงก็ตัวเท่าฝ่ามือค่ะ เขาตกมาได้ประมาณเท่าฝ่ามือ ตอนนี้ก็ไซส์กะละมังซักผ้า ย่อมย่อม ทนกินผักกิน อาหารดีมากค่ะ ก็อีกฝั่งหนึ่งตู้เล็ก สองตู้ก็จะตู้บนเล็กเนี่ยก็จะเป็นปลา ปลาหมอสีค่ะแต่ไฟมันไม่ติดแล้วก็อีกตู้หนึ่งเป็น ปลาทองห้าสี อันนี้ปลาของแม่บ้านไฟก็จะไม่มีหน่อย แต่ไฟของของปลาพ่อบ้านเนี่ยก็จะมี ตู้ที่สั่งตัดนะคะ
สี่สิบแปดนิ้ว คูณสามสิบ
ขนาด ขนาดสี่สิบแปดคูณสามสิบนิ้ว ชั้นพร้อมชั้นสั่งทำมาเซตเดียวกันประมาณ ห้าตู้
สี่
อ่าสี่ตู้ขอโทษทีค่ะ ตู้ล่างเป็นตู้เดิมตู้เก่า โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ